แหมแหม ทำเป็นพูดจาครับอย่างงู้นอย่างนี้ดูแมนมากเลยนะลูก บางวันเนี่ยก็ไปค้างคืนบ้านสาวบางวันสาวก็มาส่งไม่ซ้ำหน้า
ผมว่าจริงๆแล้วคงไม่ใช่แฟนหรอกครับแต่น่าจะเป็นเพื่อนสาวครับ
สวัสดีครับแม่
จ้ะ
เดี๋ยวผมไปเรียนก่อนนะครับ
อือหือ
อ๋อ แม่ครับ เดี๋ยว วันนี้หลังเรียนเสร็จอาจจะไปกินเลี้ยงกันต่อนะครับ อาจจะกลับดึกหน่อยหรือไม่ก็อาจจะนอนบ้านเพื่อนเลยครับ
อืมได้สิเที่ยวสนุกนะ
ครับ
ตื่นไปโรงเรียนแค่นี้ทำไมต้องให้แม่คอยปลุกด้วยฮะ มีที่ไหนอะใส่ชุดนักเรียนแล้วอะยังไปนอนต่ออีก หัดดูลูกบ้านอื่นเขาบ้างสิเขาตื่นตั้งแต่ไก่โห่ไปโรงเรียนหมดแล้วเนี่ย
โถแม่ก็เมื่อคืนอ่ะผมเล่นเกมดึกไปหน่อยเดี๋ยวผมไปนอนต่อโรงเรียนก็ได้ ไปแล้วแม่ไปแล้วไปแล้ว
ปวดหัวแต่เช้าเลยนะครูเปิ้ล เด็กสมัยเนี้ยมันก็ติดเกมกันทุกบ้านนั่นแหละครูเปิ้ล แต่เจ้ายอดลูกชายของฉันน่ะ ฉันอนุญาตให้มันเล่นเกมได้เฉพาะวันเสาร์เท่านั้นแหละ วันอาทิตย์น่ะไม่ให้มันเล่นหรอก เดี๋ยววันจันทร์มันจะตื่นสายเหมือนกับเจ้าซื่อลูกชายเธอน่ะ เออ ได้ยินว่าเจ้าซื่อมันอยากเป็นทหารไม่ใช่เหรอ เธอต้องรู้จักสร้างวินัยให้มันมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ
ขอบคุณนะคะหมอเดือน
ฉันไปทำงานแล้วนะ
ค่ะ เชอะ สอนลูกตัวเองให้มันได้ดีก่อนเถอะ ใช่ว่าเป็นหมอแล้วจะสอนลูกให้ได้ดีทุกคน
กลับมาแล้วครับแม่ ออกมาเปิดประตูให้หน่อย สวัสดีครับน้าเปิ้ล
สวัสดีจ้ะ
ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
โหปาร์ตี้กันจนถึงเช้าเลยเหรอลูก
ครับแม่
อืมไปเข้าบ้านไปอาบน้ำอาบท่าก่อนไป
ครับ
นี่เจ้ายอดลูกชายหมอเดือนไปดื่มแล้วก็ปาร์ตี้กลับตอนเช้าอย่างนี้เลยเหรอคะ <laughs> แบบนี้เหรอคะที่เรียกว่าเด็กมีวินัย
เด็กผู้ชายมันก็แบบนี้แหละ เวลาเมาแล้วก็มันก็ไม่ชอบกลับบ้านกลับช่องมัน ตัวฉันเองก็ไม่อยากให้ลูกมันเสี่ยงขับรถกลับบ้านด้วย บางทีมันก็ไปนอนค้างบ้านเพื่อน บางทีก็ไปค้างบ้านแฟนมันเป็นเรื่องธรรมดา
ตายแล้วหมอเดือนนี่เด็กอายุเท่านี้หมอเดือนอนุญาตให้มีแฟนแล้วเหรอคะเนี่ยไม่เร็วไปหน่อยเหรอคะ
สมัยเนี้ยมันไม่ใช่สมัยเราแล้วนะเปิ้ล เด็กสมัยเนี้ยมันก็มีแฟนเร็วเป็นเรื่องธรรมดา <laughs> เจ้ายอดลูกชายของฉันน่ะหน้าตามันก็หล่อเหลาเป็นที่ถูกใจสาวๆเขาซะด้วยนะสิ เออว่าแต่เจ้าซื่อน่ะ มันมีแฟนหรือยังล่ะ ไม่เห็นมันพาผู้หญิงเข้าบ้านเลยนะ เห็นวันๆเอาแต่แต่งรถ แล้วก็ไปแข่งรถ แบบนี้น่าเป็นห่วงมากกว่านะ
หมอเดือนคะ หมอเดือนไม่ต้องมาเป็นห่วงลูกชายฉันหรอกค่ะ ลูกฉันฉันสอนเองได้ ขอบคุณนะคะ
จ้ะ มันก็ดี
ซื่อเสร็จหรือยังเนี่ย เร็วๆสิ สายทุกวันเลยนะ
ป้า ไปแล้วครับแม่
เออ รีบออกเลยนะ สายให้มันอายชาวบ้านทำไมเนี่ย ลูกซื่อ มาแล้วลูกมาเร็วมาเร็ว วันนี้สงสัยพวกเราอ่ะต้องฉลองกันหน่อยแล้วมั้ง ลูกชายคนเดียวของฉัน สอบติดทหาร ไม่เหมือนกับใครบางคน ที่เพิ่งรู้ว่าลูกชายของตัวเองอ่ะ ไปแต่งแต๋วเปิดตัวในงานวันจบของโรงเรียน แกรนด์โอเพนนิ่งกันไปเลยจ้า
แม่ดูนี่สิ
อะไรจ้ะลูก
เขาแชร์กันเต็มเฟซเลยอะ
แหมแหม ทำเป็นพูดจาครับอย่างงู้นอย่างนี้ดูแมนมากเลยนะลูก บางวันเนี่ยก็ไปค้างคืนบ้านสาวบางวันสาวก็มาส่งไม่ซ้ำหน้า
ผมว่าจริงๆแล้วคงไม่ใช่แฟนหรอกครับแต่น่าจะเป็นเพื่อนสาวครับ
มันก็แหงอยู่แล้วล่ะลูก เนี่ย ตั้งแต่วันนั้นอะนะก็เห็นว่าหนีออกจากบ้าน สงสัยจะอายอะไม่กล้ามาสู้หน้าชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วแหละ
แม่
หืม
ขอตังค์10,000
อะไรอ่ะ เป็นเด็กเป็นเล็กจะเอาตังค์ไปเยอะขนาดนั้นทำไม
เอาแม่ก็ผมสอบติดทหารแล้วอะ ไหนจะเสื้อผ้าใหม่ รองเท้าใหม่ ผมยาวแบบเนี้ยเขาไม่ให้เข้ากรมนะแม่
เออเออเออจริงด้วยจริงด้วย
ครับ
ใช้ให้มันประหยัดหน่อยนะเราอ่ะ
เห็นครับแม่
ไปไปไปรีบไปซื้อเร็ว เอาให้เต็มยศหล่อๆเลยนะลูกนะ
ยอด หายไปเป็นปี ติดต่อแม่มาได้แล้วเหรอลูก
แม่ ที่ผ่านมาหนูไม่กล้าติดต่อแม่ เพราะหนูรู้สึกผิดที่ทำให้แม่ผิดหวัง หลังจากงานเลี้ยงจบวันนั้น หนูทำให้แม่ต้องอับอายชาวบ้าน แต่นั่น มันก็เป็นตัวตนของหนูจริงๆนะคะ หนูขอโทษ ที่หนีออกจากบ้านโดยไม่บอกลาแม่ ตอนนี้ หนูได้งานประจำที่พัทยา หนูได้เป็นนางโชว์ที่คาบาเล่ค่ะแม่ เป็นงานสุจริต และมีความมั่นคง
ที่ลูกไปค้างบ้านแต้มบ่อยๆ ก็เพราะลูกไปซ้อมเต้นกับแต้มนี่เอง โถ ลูกแม่ อุตส่าห์ส่งตังค์มาให้แม่อีก
อ้าว หมอเดือน นี่กำลังจะย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่าจ๊ะ แม่ แค่ข่าวลูกชายเป็นกระเทยแพร่สะพัดในหมู่บ้านไปแค่นี้เองอะ ถึงขั้นต้องย้ายหนีเลยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ ฉันกำลังจะย้ายไปอยู่ที่อื่นน่ะ
โอ้ รถหรูใครอะ
สวัสดีค่ะน้าเปิ้ล
สวัสดีจ้ะ
พอดีวันนี้ยอดจะมารับแม่ไปอยู่บ้านหลังใหม่นะคะ ความจริงบ้านหลังนี้ก็ดีนะคะ แต่เสียดาย ที่มีเพื่อนบ้านนิสัยแย่ ยอดก็เลยไปซื้อบ้านหลังใหม่ ที่ทั้งใหญ่และก็สวยกว่าเดิมด้วย ไปกันเถอะค่ะแม่
ฉันไปก่อนนะเปิ้ล
อ๋อ น้าเปิ้ลคะ คราวหน้าถ้าเจอกันอีกอ่ะ ไม่ต้องมาแซะหนูเรื่องเพศอีกนะคะ ถึงแม้หนูจะเป็นแบบเนี้ย หนูก็หาเลี้ยงแม่ได้ ไม่ต้องให้แม่มาลำบากตอนแก่ อย่างน้อย หนูก็ไม่เคยหลอกเอาเงินของแม่ แล้วก็หกว่าได้เป็นทหาร เหมือนไอ้ซื่อลูกชายของน้าเปิ้ลไงคะ ทุกวันนี้ ยังขอเงินน้าเปิ้ลใช้อยู่เลยไม่ใช่เหรอคะ
ยอด ไปกันเถอะ แม่อยากเห็นบ้านหลังใหม่จังเลย
ไปกันครับแม่